ครับคลิปนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว YamahaFino นะครับ กับอาการสตาร์ทติดยาก บิดไม่ขึ้นนะครับ พอสตาร์ทติดแล้ว ก็ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนตัวไดสตาร์ทแล้วก็แบตเตอรี่ไปสักประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับ แล้ว พอลูกค้าขับขี่ไปปกติแล้วก็ขับมาจอด ปรากฏว่า มีอาการสตาร์ท ไม่ติดนะครับ ถึงติดก็ติดยากนะครับ แล้วก็บิดไม่ขึ้น สตาร์ทจนแบตเตอรี่หมดนะครับ ผมก็เลยบอกลูกค้าเอารถมาเช็คได้เลยนะครับ ผมก็ทำการชาร์จแบตไปแล้วนะครับ
พอทำการเช็คแล้วปรากฏว่านะครับ เปลี่ยนตัวหัวเทียนเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ติดนะครับเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ยังไม่ติด แล้วก็เลยมาดูที่น้ำมันแล้วก็ระบบน้ำมันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับตัวรถฟีโน่นะครับที่ ลูกค้าได้นำมาคืออาการคือลูกค้าขับรถไปแล้วน้ำมันหมดนะครับ แต่พอเติมน้ำมันเข้าใส่แล้ว ปรากฏว่าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดจนแบตเตอรี่หมดเลยนะครับ มันไม่ติดเลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาการเดียวกันหรือเปล่า แต่พอเช็คแล้วปรากฏว่าน้ำมันมาปกตินะครับ แต่ที่มันไม่ปกติก็คือ หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนตัวหัวเทียนแล้วใช่ไหม ก็เลยทำการสตาร์ทแล้วก็ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็สตาร์ท ปรากฏว่าสตาร์ทติดนะครับ แต่เบิ้ลไม่ขึ้นนะบิดไม่ออกเลยสำหรับใครที่เคยคอมเมนต์ถามผมนะครับ หรือใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่คือ รถมีอาการ สตาร์ทติดยาก บิดเร่งไม่ขึ้นนะครับ ใน รถเจ้าตัวฟีโน่นะครับ YamahaFino ให้เพื่อนๆเช็คง่ายๆก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องพึ่งอย่าเพิ่งไปล้างคาบูนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่เป็นเหมือนรถคันนี้คือลูกค้าบอกขับมาแล้วก็จอดไว้ปกตินะครับ แล้ว น้ำมันไม่ได้หมดนะครับ แต่สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีหัวเทียนก็ควรเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ หรือว่าขันออกมาดูก่อน คันนี้ผมขันหัวเทียนออกมาดู แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนไป ตัวหัวเทียนก็มีคราบเขม่าเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนหัวเทียนไป ปรากฏว่าสตาร์ทติดแต่เบิ้ลไม่ได้ หลังจากที่เบิ้ลไม่ได้ ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวกรองตันแน่นอนนะครับ เพราะว่า ด้วยสภาพของตัว ฝากรองนะครับที่ผม ก่อนที่จะเปิดออกมาดู นี่นะครับ มันยังไม่ค่อยมีรอยที่ ทำความสะอาดหรือว่า ขันน็อตพวกนี้เลยครับน็อตขันฝากรองนะครับ พวกนี้ยังไม่มีรอยขันเลยนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แน่นอน พอรื้อถอดออกมาดู ก็เป็นเหมือนที่ ท่านเห็นเลยนะครับนี่ โอ้โห นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้รถเราบิดไม่ออกครับ ถึงจะสตาร์ทติดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
สำหรับรถใครนะครับที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เช็คดูที่ตัวกรอง หรือใครที่ยังไม่เจอนะครับ แล้ว
เองยังไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ ขับรถมานะครับ ปี 2 ปีแล้วนะครับ อันนี้คือ แถวบ้านผมมันก็อยู่ชานเมืองนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ถือว่าชนบท แต่ก็อยู่นอกเมืองนะครับ นอกตัวเมืองมันก็เลยมี ทางฝุ่นทาง ดินแดงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็เลยมีคราบประมาณเพื่อนๆเห็นแบบนี้ แล้วสำหรับใครที่ บอกว่าไม่เป็นไร เราก็แค่ทำการเคาะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ก็สตาร์ทติดได้แล้ว จริงครับ มันสตาร์ทติดจริง ขนาดผมเปิดแค่ฝาตัวฝากรองออก แล้วผมสตาร์ทดู ปรากฏว่าสตาร์ทติดง่ายแล้วก็เบิ้ลได้นะครับ บิดได้ปกติ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวกรองไส้กรองเรากรองฝุ่นไม่ดี มันจะทำให้ตัวแหวนลูกสูบหลวมได้นะครับ มันจะสึกไวกว่าที่มันจะเสื่อมสภาพเร็ว เกินกว่ากำหนดนะครับของตัวอะไหล่นะครับ เพราะว่า ส่วนมากเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ ใครที่รักษารถดีๆ 10 ปียังไม่ได้ทำเครื่องก็มีนะครับ ไม่ได้ฟิตเครื่องอะไรเลย แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหัวเทียนแค่นั้นเลยนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องไม่ขาดก็คือว่าโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ผมก็จะลองสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเจอปัญหานี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูตรงนี้นะครับ ติดง่ายมากครับทีนี้ เบิ้ลก็ได้ ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมอส Racing นะครับ